สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง Stop Gambling หยุดการพนันสำหรับท่านใดนะครับที่มาฟังคลิปนี้แล้วสนใจที่จะเข้ากลุ่มเลิกการพนันนะครับ เข้าไปปรึกษาเข้าไปพูดคุยเข้าไประบายนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับไม่กล้าที่จะพูดคุยกับคนรอบข้างนะครับ ไม่กล้าที่จะปรึกษานะครับ เพราะว่าบางคนก็กลัว คนรอบข้างตอกย้ำนะครับ ซ้ำเติมนะครับ ภายในกลุ่มของเราเป็นพื้นที่ ระบายพร้อมที่จะรับฟังทุกคนนะครับ ใต้คลิปใต้ลิงก์นะครับ ก็มีกลุ่ม Line Open Chat ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับห่างหายไปเป็นเดือนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ว่าทำไมคนบางคนนะครับ เล่นพนันออนไลน์แล้วได้เงินจริงนะครับ บทความนี้นะครับก็เป็นของคุณแซมสตาร์กนะครับ ซึ่งผมก็จะนำมาขออนุญาตนำมานะครับ เผยแพร่นะครับให้ทุกคนได้ ฟังนะครับ แล้วก็เตือนสติทุกคนที่ยังหลงอยู่ในวงการพนันออนไลน์ หรือว่ากำลังจะเข้าสู่วงการนี้นะครับ อยากให้ฟังคลิปนี้ ไปพร้อมๆกันนะครับผม หลายๆคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมตามไลฟ์ Facebook ไลฟ์ TikTok YouTube ต่างๆนะครับ จะมีพวก คนดังนะ หรือว่าพวก เน็ตไอดอลนะ หรือว่าคนบางกลุ่มนะครับที่เล่นพนันออนไลน์ เล่นโชว์นะครับ แล้วทำไมถึงชนะเอาชนะเอาเนาะ พอเราไปเล่นตามเขาใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้แบบเขาซะงั้น สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะ เพราะว่าพวกเน็ตไอดอลหรือว่าพวกที่เล่นโชว์พวกเนี้ย มันคือเซียนพนันหรือเปล่า หรือว่าพวกเนี้ย มีโชคทางด้านนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแฉข้อสงสัยพวกนี้ กันเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าการพนันในปัจจุบันนะครับ มันสามารถ เล่นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูเล็ตไฮโลสล็อตบาคาร่านะหรือว่าการพนันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะ ธุรกิจสีเทาพวกนี้มันหากินบนความฉิบหายของคนอื่นนะครับ จากความโลภของคนนะครับ พวกนี้มันก็วิวัฒนาการตาม กาลเวลานะครับ จนมาเป็นระบบพนันออนไลน์อยู่ทุกวันนี้นะครับ
และการพนันทุกวันนี้มันอยู่ในที่ที่มีคนนะ นี่คือคีย์ของโจทย์ข้อนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าทุกวันนี้คนอยู่ที่ไหนล่ะ ถ้าไม่ใช่ในออนไลน์ใช่ไหมครับ และการที่จะเข้าถึงคนกลุ่มที่สามารถ ชอบการพนันหรือว่ารักในการพนันพวกนี้ ก็ต้องเอาการพนันไปวางไว้ในจุดนั้นๆใช่ไหมครับซึ่งง่ายมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกเว็บดูหนังเถื่อนเว็บดูบอลเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับเว็บ18บวกอะไรต่างๆนะครับพวกนี้ พนันออนไลน์มันก็จะมี การแปะลิงก์ นะครับแอดโฆษณาไว้นะครับ ซึ่ง พวกธุรกิจพวกนี้มันมีประโยชน์ร่วมกันนะครับ เธอลงโฆษณาฉันฉันก็จะลงโฆษณาเธอมันก็จะวนกันอยู่แบบนี้นะครับ แต่นี่มันคือลักษณะการทำให้คนเห็นเว็บพนันออนไลน์ในแบบเก่าๆซึ่งเราอาจจะรู้ทันนะเราก็เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ที่เชยก็ว่าได้นะครับ แต่พวกเว็บพนันหน้าเก่าหน้าใหม่มันก็ทำกันนะครับ ซึ่งการที่ถูกมองว่า มันซ้ำซากนี่แหละ เป็นที่มาของการที่มีคนเล่นพนันออนไลน์แล้วได้เงินเยอะใช่ไหมครับ เพราะว่าความจริงแล้วคนที่ เล่นพวกนี้ บอกเลยว่าไม่ใช่พวกเซียนพนันอะไรทั้งนั้นแหละนะไม่ใช่ เพราะว่าดวงเพราะว่าโชคอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่สาเหตุมันเป็นเพราะว่า ระบบออนไลน์ตั้งใจให้คนกลุ่มพวกนี้ มันได้เงินต่างหากล่ะนะ หรือพูดง่ายๆก็คือล็อกยูทให้พวกนี้มีโอกาสชนะสูงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับที่ผ่านมานะ ก็ อย่างเช่นไอ้เสี่ยปอเนาะที่อยู่นี่แหละ กินข้าวแดงแกงร้อนอยู่ เรือนจำไปแล้วนะ หลายๆคนก็คงจะรู้ดีนะผมไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกันนะ ตัวย่อเสี่ยปอนั่นแหละนะพวกเนี้ย เวลาเขาไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะไลฟ์สดชวนคนมาเล่นการพนันใช่ไหมครับแต่ก่อนเล่นพนันออนไลน์ ซึ่งวิธีการเนี้ย แบบว่า เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะเพราะว่าเขาจะใช้วิธีการเชิญชวนทุกคนกดแชร์นะแล้วได้เงิน หรือร่วมทายเล่นพนันตอนนั้นจริงๆถ้าทายถูกก็ได้เงินอีก ซึ่งพอทายถูกแล้วก็แจกเงินจริงๆนะ แล้วเขาแจกทำไมล่ะ เป้าหมายพวกนี้มันก็แอบแฝงนะก็มีแอบแฝง ก็คือพวกนี้ มันต้องการที่จะ เพิ่มยอดแชร์ยอดการมองเห็นนะระเบิดยอดแชร์ยอดการมองเห็นถล่มทลาย นะครับ บางทีคนดู อย่างเช่นถ้าคนดูสัก 200,000 ไลค์นะ ก็เหมือนได้ซึมซับวิธีการเล่นในเว็บของไอ้เสี่ยปอตัวนี้ไปด้วยนะครับซึ่งแน่นอนล่ะ การพนันมันก็มีเสียมีได้บ้างใช่ไหมครับถ้าไม่มีการโกงกันขึ้นมา ก็อาจจะได้หลักพันนะได้หลักหมื่นนะ ซึ่งพวกนี้ก็จะเล่นโชว์เราในไลฟ์โดยตรงนะครับ ซึ่งผมถามคุณหน่อยนะครับว่า ถ้าคุณเห็นคนได้เงินจากเว็บพนันพวกนี้ แฟร์ๆคุณอยากจะเล่นไหมนะครับ ถ้าถามผมเองหรือว่าถามหลายๆคนผมว่าอยาก เล่นแน่นอนนะครับ ถ้าเล่นแล้วมันได้เงินแบบแฟร์ๆนะครับ เพราะว่า ในปัจจุบันหลายเว็บก็มีแต่เจ้ามือกินเรียบทั้งนั้นนะครับ แต่เรื่องนี้มีความลับมากกว่านั้นนะครับ เงินที่ เขาแจกนะเป็นเงินจริง ระบบที่เล่นโชว์นะก็เป็นของจริง เงินที่ใช้เล่นพนันก็เป็นเงินของไอ้เสี่ยปอจริงๆ แต่ความลับที่พวกนี้ไม่เคยบอกใครก็คือ user ที่ใช้เล่นน่ะ มันถูกล็อกครับ หมายความว่า ไอ้เสี่ยปอเล่นจริงนะเว้ยแต่ user นั้นมันถูกล็อก ให้มีโอกาสชนะสูงนะ แล้วก็พวกนายทุนเจ้าของเว็บ ก็ให้เงินไอ้เสี่ยปอมาอีกจำนวนหนึ่งพร้อมกับ user แล้วก็เวลาไลฟ์สดนะ เวลาไปอยู่ต่างประเทศ ก็ไลฟ์สดโชว์นะทุกคน เพราะว่าเล่นในประเทศไม่ได้มันเสี่ยงใช่ไหมครับ แล้วไงต่อล่ะ ก็พอไลฟ์แล้ว พอคนดูเยอะๆใช่ไหมครับ ก็เริ่มแจกเงินละนะ คนก็แห่แชร์ พอแชร์เสร็จมันก็ จะมีพวกที่หลงเชื่อนะ เข้าไปสมัครเว็บพนันออนไลน์พวกนี้ทันทีนะ ซึ่งไอเสี่ยปอมันก็จะมีเงินจากกรณีนี้เยอะเลยนะครับ หรือว่าไม่เฉพาะไอเสี่ยปอละหลายๆคนที่ ไลฟ์โชว์ก็ ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันนะ เป็นพวกหน้าม้านั่นเองนะ รายได้ได้จากไหนนะ อันดับแรกก็ได้จากค่าจ้างที่ไปไลฟ์ใช่ไหมครับ ค่าแนะนำจาก user ใหม่นะ โปรโมชั่นก็ประมาณว่าเชิญเพื่อนใหม่เข้ามานะ เราให้เงินเข้าระบบ คุณนะ หัวละ100อย่างเงี้ยนะ หรือว่าเปอร์เซ็นต์จากการเล่นเสียของ user ที่มาจากเสี่ยปอนะ อย่าง 20% สมมติว่าคุณเสีย10,000นะ ตรงเนี้ย ไอเสี่ยปอนก็ได้ไปละนะ 2,000 นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ ซึ่งรายได้ที่ได้จากการเป็นหน้าม้าของไอเสี่ยปอนะครับ เอาง่ายก็คือยิ่งคนหลงเชื่อเข้าไปในไลฟ์เยอะเท่าไหร่นะครับ
กลุ่มคนพวกนี้ก็ยิ่งจะได้เงินจากพวกคนเยอะเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของเจ้าของเว็บเลยนะ เพราะว่ายังไง มันก็มีแต่ได้กับได้แน่นอนนะครับ เขาถึงบอกกันไงครับว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆในโลกนี้ใช่ไหมครับ ผมกล้าอธิบายได้เลยนะครับว่าไอ้พวก หลายๆคนนะที่มันเล่นโชว์อยู่ที่ว่าเล่นได้เอาได้เอานะ พวกเนี้ย สาเหตุจริงๆมันไม่ใช่ว่ามันเป็นเซียนหรือว่าดวงของมันหรอกนะ ระบบล็อก user มันไว้แล้วให้มันมีโอกาสชนะสูงนะครับ ดังนั้นการพนันออนไลน์ผมบอกไว้เลยนะ
มันก็เหมือนกับการตกปลานั่นแหละนะเวลาที่นักตกปลาอยากได้ปลาตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับ เขาก็ต้องใช้เหยื่อที่ดีใช่ไหมปลาเล็กอาจจะได้ตอดกินบ้างนะ แต่เวลาปลาใหญ่มางับเหยื่อนะอย่าหวังว่า มันจะรอดนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็เปรียบเสมือนคุณเป็นปลานั่นแหละนะ ที่เหล่าพวกเจ้าของเว็บนะ พนันออนไลน์นะที่มาใช้เหยื่อ ล่อคุณนะโดยใช้เงินใช้ความโลภนะครับในการหลอกล่อพวกคุณนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้แหละครับก็คือสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะ แล้วก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับหลายๆคนที่ ไม่ชอบเล่นการพนันแต่มาฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็หลายๆคนที่ พยายามที่จะเลิกแล้วก็ได้เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็เข้ากลุ่ม LINE Open Chat กลุ่ม Stop Gambling การหยุดการพนันนะครับเข้าไปพูดคุยเข้าไปปรึกษาเข้าไประบายได้นะครับก็จะทำให้คุณ เลิก ตัดวงจรออกจาก ตรงนี้ได้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็แชร์นะครับเพื่อเป็นวิทยาทาน ให้ กับทุกคนนะครับที่จะเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็ อยากเชิญชวนทุกคนนะครับเข้ากลุ่มเลิกการพนันนะครับเข้าไปฟังประสบการณ์ของหลายๆคนนะครับเพื่อเตือนสติตัวเองนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเลิกจริงๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับการพนันมันเลิกยาก นะครับแต่เลิกได้นะครับ สวัสดีครับ